คลิปนี้ผม นำรถเจ้า เอ ดี วี หนึ่งหกศูนย์ นะครับ ทดลองขี่ขึ้นเขาไปที่จุดชมวิว บนดอยสุเทพนะครับ ก่อนถึงพระธาตุดอยสุเทพนะครับ ก็เริ่มถ่ายคลิปตั้งแต่แยกไฟแดงหน้ามอนะครับ เลี้ยวขวา ตรงไปผ่านบริเวณหน้ามอนะครับ ขับไปเรื่อยๆนะครับ รถจะยังไม่ได้เค้นกำลังอะไรมากมาย เนื่องจากว่ายังไม่พ้นระยะรันอินนะครับ ขณะที่ขับขึ้นไปเนี่ยก็วิ่งอยู่ ระยะทางได้ประมาณร้อยเกือบสองร้อยกิโลนะครับ ก็ยังถือว่าไม่พ้นรันอินจะต้องผ่าน หนึ่งพัน กิโลแล้วถ่ายน้ำมันเครื่องไปก่อน ถึงจะทดสอบพวกความเร็วสูงสุดดูอีกทีว่าเป็นอย่างไร อันนี้คือ จะทดสอบดูอัตราเร่งนะครับว่าขึ้นเขา เครื่องหนึ่งร้อยหกสิบเนี่ยพอไหวไหมนะครับ อันนี้เราก็จะขี่ผ่านทาง หน้ามอนะครับ หน้ามอของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ ผ่านหน้ามอผ่าน สวนสัตว์เชียงใหม่นะครับ ขึ้นไปผ่าน อนุสาวรีย์ของครูบาเจ้าศรีวิชัยนะครับ ตอนนี้ก็ยังเป็นทางลาดอยู่นะครับ ขี่ไม่เร็วมากไม่เค้นมากนะครับ ค่อยๆไปเรื่อยๆ ความเร็ว ก็ประมาณห้า สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ ประมาณนี้นะครับ การจราจรก็ พอไปได้นะครับ ไม่หนาแน่นมากนะครับ จะให้ดูเรื่องของความคล่องตัวตัว เอ ดี วี หนึ่งหกศูนย์ ถึงแม้จะเป็นแฮนด์บาร์ที่กว้างนะครับ แฮนด์จะกว้างกว่า Honda พี ซี เอ็กซ์ แกล้งกว้างกว่าพวกตระกูล Scoopy i หรือว่าตระกูล Wave นะครับ แต่ก็สามารถที่จะมุดได้นะครับ มุดได้สบายนะครับ เนื่องจากว่า แฮนด์ ไม่ได้กว้างมากมาย ขนาดเท่ากับตัว สามห้าศูนย์ แต่ถ้าเป็นตัว สามห้าศูนย์ เนี่ย แฮนด์จะสูงและกว้างกว่านี้นะครับ มุดยาก อ่า ตอนนี้ก็ผ่าน ขึ้นมาทาง ในส่วนของเดี๋ยวเราจะผ่านของไอ สวนสัตว์เชียงใหม่นะครับ ตรงนี้นะครับ ผ่านสวนสัตว์เชียงใหม่ แต่ดูรถคันนี้นะครับ ขับไฟเลี้ยวก็ไม่เปิดก็แปลกดีเหมือนกันนะครับ ไม่เปิดไฟเลี้ยวแต่เลี้ยวเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหม อ่า ค่อยมาเปิดตอนจะเลี้ยวนะครับ ทีนี้ก็ขับขึ้นเขานะครับ เริ่มขึ้นจากตรงนี้ขึ้นไปนะครับ เริ่มไต่ระดับความชันขึ้นไป อัตราเร่งติดมือดีมากนะครับ เครื่องหนึ่งร้อยหกสิบเนี่ยแรงต้นถือว่าใช้ได้เลยนะครับ เอ่อ ตรงนี้ผ่านอนุสาวรีย์ของครูบาศรีวิชัยนะครับ ที่เป็นที่เคารพสักการะ เป็นที่ศรัทธาบูชากราบไหว้ของชาวล้านนานะครับ โดยเฉพาะชาวเชียงใหม่ลำพูน ขับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ กำลังเครื่องดีมากจากการที่ผม ก่อนหน้านี้นะครับ อย่างที่เล่าให้ฟังในคลิปของการรีวิวเนี่ยผม ผมเคยขี่ ซี บี สามร้อย เอฟ นะครับ ซึ่งเป็นตรงนั้นเป็นเกียร์ธรรมดาเครื่อง ในคลาส สามร้อย นะครับ ซี ซี จริงๆคือ สองร้อยแปดสิบหก ก็ตีเป็น สามร้อย นะครับ อยู่ในคลาส สามร้อย เป็นรถคลัตช์นะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ รู้สึกจะ ห้า เกียร์นะ ผมจำไม่ผิดนะ ห้า เกียร์ ห้า หรือ หก ไม่แน่ใจจำไม่ได้นะ ขี่ไว้นานแล้วครับ ขี่หลายปีแล้วครับ ขี่แล้วก็ ขายออกไปแล้วนะครับ แล้วก็กลับมาขี่รถเล็กตัว Scoopy i ตัว Scoopy i เล็กคล่องตัวแต่กำลังเนี่ยมันไม่ค่อยดีแล้วเนื่องจากเป็นรถเก่านะครับ ถ้าเทียบจาก สาม ตัวนี้เนาะในความรู้สึกผมเนี่ย แรงต้นเนี่ยไม่ได้ต่างจาก ซี บี สามร้อย เอฟ เลยนะครับ เครื่อง หนึ่งร้อยหกสิบ เนี่ยเทคโนโลยีของ Honda ตัวใหม่ที่ว่าเป็นเทคโนโลยีเขาเรียกว่า อี เอส พี Plus นะครับ เป็นเทคโนโลยีที่ มีการหล่อลื่นของลูกสูบนะครับ แล้วก็เป็นเครื่องสี่วาล์วนะครับ น้ำมันเครื่องเนี่ยเขาจะฉีดลงใต้ลูกสูบเพื่อหล่อลื่นระบายความร้อนนะครับ ทำให้การทำงานของเครื่องยนต์เนี่ยมันลื่นไหลดีมากนะครับทำให้กำลังเครื่องดีมาก ขี่แล้ว รู้สึกว่าไม่แตกต่างจากเครื่อง ซี บี สามร้อย ตัวเก่าที่เคยใช้นะครับ แรงต้นนี้พุ่งบิดเป็นมานะครับ ขณะขึ้นเขานะครับ บิดพุ่งบิดพุ่งนะครับ แรงกว่าพวกตระกูล สกูปปี้แน่นอนนะครับ เวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นี่ก็แรงกว่า ตัวนี้แรงกว่าเวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อยู่แล้ว แล้วก็ข้อสำคัญคือมันสบายครับ บิดเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องเข้าเกียร์ สิ่งที่ต้องปรับแก้ตอนนี้เท่าที่ลองขี่ดูก็คือเรื่องของลมนะครับ จะเห็นว่าชิวบังลมด้านหน้าเนี่ย ตอนนี้ปรับยกสูงสุดเนี่ย แต่ว่าลมก็ยังปะทะตัว ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ ผมมี plan ว่าเดี๋ยวผมจะต้องเปลี่ยนตัวชิวหน้าเนี่ยนะครับ ต้องเปลี่ยนอยู่แล้วล่ะ เพราะสั่งไว้แล้ว สั่งของมาแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะเปลี่ยนชิวให้เป็นชิวที่สูงขึ้นนะครับ เพื่อที่จะได้บังลมนะครับ ให้มันปะทะตัวน้อยลงนะครับ ให้ลมเนี่ยมันมันเลยหัวขึ้นไปนะครับ ตอนนี้คือลมปะทะตัวปะทะหน้าอยู่นะครับ ก็มีลมพอสมควรแต่ก็น้อยกว่าสกูปปี้นะครับ น้อยกว่า ซี บี นะครับ แต่ว่าก็ยังมากอยู่ในความรู้สึกผม จากการที่เคยขี่ตัว พี ซี เอ็กซ์ นะครับ ตัวนี้ลมจะปะทะมากกว่า พี ซี เอ็กซ์ เนื่องว่าตัว พี ซี เอ็กซ์ เนี่ย รถเนี่ยเขาจะเป็นลักษณะการนั่งที่นั่ง เบาะมันจะเตี้ยนะครับ แล้วก็หน้ารถมันจะเชิด ชิวหน้ามันจะใหญ่นะครับ ลมมันจะไม่ค่อยปะทะตัวเท่าไหร่ ตัวนี้ถ้านั่งมันจะกระชับสูง ถ้านั่งอารมณ์เหมือนกับนั่งรถ เหมือนเราขี่รถวิบากครับ เหมือนขี่รถ รถที่มีถังน้ำมันด้านหน้าครับ รถที่มีถังน้ำมันด้านหน้า อารมณ์คล้ายๆอย่างนั้นนะครับ แม้จะเป็นรถสกูตเตอร์นะครับ แต่ว่าอารมณ์ในการที่เขาออกแบบมาเนี่ย เวลานั่งปุ๊บเนี่ย เราสามารถเอาเข่าเนี่ยหนีบกับเบาะนะครับ เบาะมันจะยื่นออกไปข้างหน้า แล้วทีนี้เนี่ยผมเสริมเบาะด้วยเป็นเบาะเด็ก อารมณ์ก็เหมือนกับว่าเราขี่รถที่มีถังน้ำมันด้านหน้านะครับ จริงๆตัวนี้ก็มีถังน้ำมันไม่ถึงกับหน้านะครับ แต่ถังน้ำมันอยู่ตรงกลางกลางรถนะครับ เป็นข้อดีข้อหนึ่งที่ผมชอบนะครับ เวลาเราเติมน้ำมันเนี่ย แต่ก่อนรถ ถ้าเป็นรถสไตล์นี้นะครับ มันจะต้องจอดแล้วเปิดเบาะ แล้วค่อยให้ เด็กปั๊มเนี่ยเติมน้ำมัน ซึ่งมันค่อนข้างยุ่งยาก แล้วก็เวลาเปิดเบาะจะต้องเอากุญแจมาเสียบเปิดใช่ไหมครับ ต้องถอดกุญแจจาก สวิตช์มาเสียบตรงที่เปิดเบาะนะครับ แล้วเปิดเบาะแล้วเติมน้ำมันนะครับ แต่ว่ารถปัจจุบันนี้หลายๆรุ่นนะครับ ตัวใหม่ๆเนี่ยที่ชอบมากก็คือ หนึ่งก็คือกุญแจไม่ต้องมีแบบเสียบแล้วครับ เป็นแบบที่พกไว้นะครับ เป็นคีย์เลสไม่มีแบบเสียบแล้วนะครับ แล้วก็การเปิดเบาะหรือว่าการเปิดฝาถังน้ำมันเนี่ยใช้การกดปุ่มเอานะครับ กดปุ่มบริเวณที่ที่สวิตช์ของรถนะครับ ง่ายๆนะครับ โอ้สะดวกสบายมากนะครับ รถปัจจุบันนี้ อันนี้เริ่มไต่ความสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ จาก จากบริเวณหน้าสวนสัตว์ขึ้นมาถึงตรงในส่วนของไอ้จุดชมวิวนะครับ จุดชมวิวนี้เป็นจุดชมวิวที่ก่อนจะถึงวัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับ ยังยังไม่ถึงวัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับ อยู่ข้างล่าง รู้สึกว่าระยะทางประมาณเก้ากิโลนะ เก้าหรือสิบกิโลเนี่ยผมจำจำจำไม่แน่ใจนะครับ จำจำไม่ได้เหมือนกัน คือระยะทางไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับ แล้วก็ขึ้นไป ช่วงนี้รถไม่ค่อยเยอะนะครับ มันไม่ใช่ฤดูการท่องเที่ยวนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเข้าฤดูหนาวแล้วรถอาจจะเยอะขึ้นมานะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนก็ขึ้นมาข้างบนนี้นะครับ ทางขึ้นดอยสุเทพเนี่ยไม่ว่าจะมาฤดูไหนเนี่ย พอไต่ระยะขึ้นไปสักพักเนี่ยอากาศจะเย็นนะครับ เพราะว่าข้างบนเนี่ยป่าค่อนข้างอุดมสมบูรณ์นะครับ ก็มีคนจอดขับรถขึ้นมาเที่ยว มีคนเดินออกกำลังก็มีนะครับ ระหว่างทางเนี่ยมีคนเดินขึ้นไปออกกำลังน่าจะไปบนไว้หรือยังไงก็ไม่แน่ใจนะครับ ขึ้นไปบนพระธาตุดอยสุเทพแล้วก็เดินลงด้วยนะครับ ทั้งเดินขึ้นเดินลงก็ถือว่าแข็งแรงนะครับ ความเร็วที่ใช้อยู่ประมาณ สี่สิบ ห้าสิบ ขึ้นไปถึง หกสิบ นะครับ จังหวะที่เราต้องการที่จะเร่งแซงนะครับ บิดปุ๊บเป็นมานะครับ บิดปุ๊บเป็นมาเลยถือว่ากำลังต้นนี่ดีมากนะครับ ชอบมาก แม้จริงๆใจผมจะชอบตัว สามร้อยห้าสิบ นะครับ ซึ่ง สามร้อยห้าสิบ เนี่ยเขาว่าแรงกว่านี้อีกนะครับ กำลังจะมากกว่านี้อีก แต่ตัวนี้ถ้าใช้งานอยู่ประมาณนี้นะครับ ผมถือว่าเพียงพอนะครับ เพียงพอ เพราะว่าเมื่อเรากลับจากบนเขาในการออกทริป แล้วก็ลงเข้าไปในเมืองแล้วเนี่ย มันจะ มันจะอุด อ่า อุดรูรั่วนะครับ ของรถคันใหญ่ๆได้เลยนะครับ คือมันมุดได้ มุดสะดวกนะครับ เห็นไหมครับกำลังเนี่ยบิดปุ๊บนี่ขึ้นมาเลยจาก สี่สิบ ไต่เป็น ห้าสิบ นะครับ เบรกปุ๊บก็ลดลงมา รถคันนี้นี่มี เอ บี เอส นะครับล้อหน้าแต่ว่าล้อหลังเนี่ยไม่มีนะครับ มีระบบ traction control นะครับช่วยในเรื่องของการคุมให้ล้อหน้ากับล้อหลังเนี่ยหมุนสัมพันธ์กันไม่ให้รถลื่นไถล ซึ่งความปลอดภัยให้มาครบครันนะครับ ก็จะแตกต่างจากตัว พี ซี เอ็กซ์ นะครับ พี ซี เอ็กซ์ เนี่ยมันจะให้ เอ บี เอส มาทั้งข้างหน้าและข้างหลังนะครับ ตัวนี้นี่มีแต่ข้างหน้านะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นรถที่ออกแบบเป็น กึ่งลุยนิดๆนะครับ กึ่งลุยนิดๆ เพราะว่าแม้กระทั่งยางที่ให้มากับท่านั่งกับทรงรถอะไรต่างๆเนี่ยมันจะดูเป็นรถที่ไม่ใช่ทางเรียบจ๋านะครับ ที่สามารถลงไปทางฝุ่นได้บ้างนะครับ อาจจะไม่ไม่หนักมากแต่ว่าทางฝุ่นเนี่ยจะดีเลย แล้วก็ ระยะยุบของโช้คหน้าเนี่ยมันเยอะกว่าตัว พี ซี เอ็กซ์ นะครับ จะเยอะกว่ารถรถสกูตเตอร์ทั่วไป ทำให้เวลาลงหลุมนะครับเนี่ยอย่างการลงหลุมอย่างการ ตกหลุมก็อย่างที่ทราบว่าถนนบ้านเราเนี่ยมัน มันไม่ค่อยดีนะครับ ซึ่งรถตัวนี้ออกแบบมานี่ตอบโจทย์มากนะครับอ่าอันนี้ถึงแล้วนะครับ แป๊บเดียวเนาะไม่นานแป๊บเดียวก็ถึงแล้วนะครับ มาที่จุดชมวิวนะครับ ทางขึ้นพระธาตุดอยสุเทพนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นไฮไลท์ของ จุดที่ หลายท่านที่ขึ้นมาจะต้องแวะนะครับ แวะถ่ายรูปแวะตรงนี้นะครับ เนื่องจากว่า มันสามารถชมทิวทัศน์ของตัวเมืองเชียงใหม่ได้ เป็นภาพมุมกว้างนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเดินไปให้ดูนะครับ อันนี้เดี๋ยวจอดรถก่อนนะครับ จอดรถขึ้นขาตั้งคู่ไว้นะครับ เพราะว่าถนนมัน มันไม่เรียบมันเอียงนะครับ ขึ้นขาตั้งเดี่ยวกลัวมันจะล้มก็ขึ้นขาตั้งคู่ไว้นะครับ อ่านี่มีอ่านี่ครับข้อดีข้อหนึ่งครับ มีที่ชาร์จแบตเตอรี่อยู่บริเวณเก๊ะด้านซ้ายนะครับ เราสามารถเอาสาย สายชาร์จโทรศัพท์เนี่ยมาเสียบชาร์จโทรศัพท์ได้นะครับ ในระหว่างเดินทาง ซึ่ง ถือว่ารถมอเตอร์ไซค์ยุคนี้สะดวกสบายครับ ไม่ต้องไป แปลงอะไรครับ ก็ทำมาให้จากโรงงานเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดชมวิวนะครับ ขึ้นมาตรงนี้ก็จะเห็นภาพมุมกว้างก็มีนักท่องเที่ยวอยู่บ้างนะครับ ไม่เยอะนะครับ มีอยู่พอสมควรไม่เยอะ นี่ครับ ก็จะเห็นชมวิวทิวทัศน์ได้ ในตัวเมืองเชียงใหม่ได้กว้างเลยนะครับ ภาพมุมกว้างเลยนะครับ อากาศข้างบนนี้เย็นสบายนะครับ อากาศข้างบนนี้เย็นสบาย ปกติจะมีร้านขายของร้านขายกาแฟร้านขายขนมเป็นพวกขนมขบเคี้ยวลูกชิ้นนะครับ แต่วันนี้เห็นว่าไม่เปิดนะครับ นี่ครับ ภาพถ่ายจาก Action Cam เนี่ยมันอาจจะ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากเป็นภาพมุมกว้างนะครับ จะเน้นให้เห็นเรื่อง ทัศนียภาพส่วนใหญ่นะครับ ตอนนี้ผมก็จะกลับแล้วนะครับ จะขับลงไปนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ โทรศัพท์เสียบไว้นะครับ ไว้ที่เก๊ะด้านข้างนี้สะดวกดีนะครับ สิ่งที่ผมกังวลก็คือรถ automatic เนี่ยเขาจะมีปัญหาเรื่องเวลาขาลงอ่ะ เราไม่ได้เร่งรอบเครื่องใช่ไหมครับ แล้วทีนี้มันจะมีปัญหาเรื่องไม่มี engine brake แล้วก็มันต้องใช้เบรกเยอะ บางทีเบรกอาจจะไหม้เวลาลงเขาชันๆเนี่ยครับ รอบนี้ก็จะได้รู้ครับว่ามันโอเคไหมนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าขาลงเนี่ยมันจะมี engine brake ไหมนะครับ เห็นว่ารถรุ่นใหม่เนี่ยเขาพัฒนาแล้วนะครับ พัฒนาแล้วเรื่องปรับปรุงเรื่อง engine brake ให้มีในการช่วยลงเขาเนี่ยครับ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยปกติรถรถสายพานรถเกียร์ออโต้เนี่ยถ้าเราไม่เร่งนะครับ แล้วก็ปล่อยให้มันไหลเนี่ยมันไม่มี engine brake เนี่ยมันต้องใช้เบรกเยอะครับ แล้วถ้าเกิดว่าลงเขาอย่างเงี้ยยาวๆเนี่ยเป็น แปดเก้า กิโล สิบ กิโลเนี่ยบางทีเบรกอาจจะไหม้นะครับ อันตรายนะครับ เพราะว่าถ้าเบรกไหม้ปุ๊บเนี่ยมันเบรกไม่ได้นะครับ เบรกไม่ได้ปุ๊บแล้วก็รถไม่มี engine brake เนี่ยรถมันจะไหลเร็ว ไหลลงเร็วแล้วเบรกไม่ได้ก็จะเกิดอันตรายนะครับ อาจจะแหกโค้ง อาจจะไปชน อาจจะลงข้างทาง อาจจะบาดเจ็บเสียชีวิตได้นะครับ แต่ที่ผมลองตัวเจ้า เอ ดี วี เนี่ยครับ อย่างที่เห็นในภาพเลยนะครับ มันมี Engine Brake ครับ แต่ว่ามันมีเทคนิคนิดนึงก็คือเราจะต้องบิดคันเร่งส่งนิดนึง จังหวะที่เราลงเนี่ยเราเร่งเครื่อง เร่งเครื่องให้รถมีรอบขึ้นไปนะครับ มีรอบขึ้นไปปุ๊บพอรอบมันติดปุ๊บเนี่ยเราก็ผ่อนลงมาเนี่ย น่าจะเป็นระบบสายพานเนี่ยมันจะมีการการหมุนการดึงกับเครื่องเครื่องยนต์รถเนี่ยมันก็ทำให้มี Engine Brake อยู่บ้างนะครับ ก็พอสมควรนะครับ ก็ถือว่าช่วยได้ได้เยอะเหมือนกันนะได้เยอะเหมือนกัน แต่ว่าไม่เยอะเหมือนกับรถเกียร์ธรรมดา ถ้ารถเกียร์ธรรมดาเนี่ยเราสามารถลดเกียร์นะครับ เราสามารถลดเกียร์เพื่อให้อยู่เกียร์หนักๆ แล้วก็ใช้เบรกน้อยๆได้เลยนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยต้องประคองต้องต้องเลี้ยงคันเร่งด้วยนะครับ เร่งแต่งมีการแต่งคันเร่งเติมคันเร่งแล้วก็ใช้เบรก แต่ถามว่าลงยากลำบากไหมก็ไม่ลำบากนะครับ สบายๆครับ ปล่อยลงแล้วก็เติมคันเร่งบ้างนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับในการขึ้นขึ้นเขาลงเขา ในตรงนี้ก็ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเขาชันๆ อย่างกรณีดอยอ่างขางอย่างนี้ ก็น่าจะอันตรายอยู่นะครับ น่าจะอันตรายอยู่ เห็นว่าที่ดอยอ่างขางเขาจะติดป้ายเลยว่าเขาไม่ให้รถเกียร์อัตโนมัติเนี่ยลงเขามันจะมีสองด้านนะครับ จะมีด้านหนึ่งที่ชันมากๆเขาจะไม่ให้ลงเลยนะครับ ซึ่งไอ้ตัวนี้ก็ก็น่าจะอันตรายอยู่นะครับ ถ้าเป็นลงเขาชันขนาดนั้น แต่ว่าถ้าเขาขนาดประมาณดอยสุเทพเนี่ยนะครับ ขึ้นได้ลงได้สบายนะครับ ปลอดภัยหายห่วง ก็ไต่ลงมานะครับ ข้อดีของรถตัวนี้อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากนะครับ ที่ผมตัดสินใจตัดสินใจได้ได้เร็วและได้ดีกว่าตัวที่เลือกระหว่างตัว หนึ่งร้อยหกสิบ กับตัว สามร้อยห้าสิบ เนี่ย นอกจากเรื่องราคานะครับ เพราะว่าราคาตัวนี้มันแสนนิดๆนะครับ แต่ว่าตัว เอ ดี วี สามห้าศูนย์ เนี่ย ตัวนั้นไปเกือบ สองแสน นะครับ แสนแปด แสนเก้า ก็คือแพงกว่ากันเกือบเท่าตัวนะครับ ความสวยเนี่ยก็กินขาดอยู่แล้ว ความใหญ่อะไรต่างๆนี่คือมันกินขาดอยู่แล้ว แต่ว่า จุดสำคัญก็คือถ้ารถจะใช้เป็น daily use นะครับ ใช้บ่อย อย่างผมเนี่ยใช้มาทำงานนะครับ ใช้ไปส่งไปรับลูกไปโรงเรียนนะครับ ใช้ไปทำธุระนะครับ ใช้บ่อยๆเนี่ย อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยสำคัญ ต้นๆเลยนะครับ เพราะว่าเจ้าตัว เอ ดี วี สามห้าศูนย์ เนี่ยที่ผมเช็คดูนะครับ รู้สึกจะอยู่ที่ สามสิบ สามสิบ นี่เต็มที่นะครับ สามสิบ นี่คือเต็มที่แบบขี่แบบเนียนๆประหยัดประหยัดมือเบาๆ แต่ว่าถ้าเป็นคนที่ เราเร่งนะครับ อยู่ในเมืองหรือว่าเราออกไฟแดงออกตัวบ่อยๆเนี่ย เห็นว่าอยู่ประมาณ ยี่สิบห้า บวกลบนะครับ ยี่สิบห้า บวกลบเนี่ย ถ้าคิดเป็นกิโลเมตรตอนนี้ถ้าใช้น้ำมัน เก้าสิบห้า เนี่ยมันอยู่ประมาณ สี่สิบ บาทใช่ไหมครับ ลองคำนวณดูเนี่ย สี่สิบ บาทหารหารด้วย ยี่สิบห้า มันตกอยู่บาท หกสิบ ตังค์นะครับ ขั้นต่ำนะ อาจจะเลื่อยไปถึง สอง บาทเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเรา เรา บิดเร็วๆนะครับ บิดเร็วๆอัตราน้ำมันก็จะต่ำลงไปอีกนะครับ จะเหลือ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เนี่ย มันก็เกือบ สอง บาทนะครับ ถ้าเกือบ สอง บาทนี่มันบริโภคพอๆกับรถกระบะดีเซลเกียร์ธรรมดาเลยนะครับ กินพอๆกับตัวเจ้า รีโวแคปที่ผมใช้อยู่นะครับ ตัวนั้นเนี่ยตกประมาณ สอง บาทนิดๆนะครับ ซึ่งผมดูแล้วมันมันเกินจำเป็นนะครับ ก็เลยว่ามาดูที่ตัว หนึ่งหกศูนย์ หนึ่งหกศูนย์ เนี่ย หน้าปัดแจ้งไว้ที่ สี่สิบสอง ขี่บางจังหวะขึ้นไป สี่สิบสี่ สี่สิบห้า นะครับ ค่าเฉลี่ยอยู่ประมาณ สี่สิบ สี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ก็เฉลี่ยแล้วประมาณกิโลละบาท หรืออาจจะ แปดสิบ เก้าสิบ ตังค์ ขึ้นอยู่กับการขี่ของเรา แต่ว่ามันอยู่ประมาณนี้ครับ ประมาณบาทบวกลบ ต่างกันพอสมควรนะครับ ถ้าเราใช้ Daily Use ทุกวันเนี่ย ค่าน้ำมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ต้องมาพิจารณา แล้วก็ในเรื่องของการบำรุงรักษานะครับ รถตัวนี้ก็บำรุงรักษาเหมือนกับเวฟเหมือนกับสกูปปี้นะครับ เข้าศูนย์ถ่ายน้ำมันเครื่องก็หลักร้อยนะครับ ไม่แพง แต่ได้เรื่องของความสะดวกสบายเรื่องอัตราเร่งนะครับ ของรถที่ เทียบกับตัว ซี บี สามร้อย ที่ผมเล่าแต่ต้นนะครับว่า ไม่ได้ต่างกันเลยนะครับ เจ้า ซี บี สามร้อย ออกต้นในศูนย์ถึงหกสิบเนี่ยเนี่ยตัวนี้ก็พอๆกันเลยนะครับ ไม่ต้องเข้าเกียร์โดยบิดปุ๊บปื๊ดปื๊ดไปเลยนะครับ ลองขี่ถึง แปดสิบ เก้าสิบ ก็ไต่ระดับได้ได้เร็วพอสมควรนะครับ ในทางราบทางเรียบนะครับ แป๊บเดียวนะครับ แปดสิบ ก้มดูใหม่ที่เอ้า แปดสิบ แล้ว เก้าสิบ แล้วต้องต้องผ่อนลงนะครับ เดี๋ยวรอให้พ้นระยะ run-in แล้วผมค่อยดูอีกทีนึงว่าจะ ลอง test top speed ดูว่าเขาจะขึ้นขนาดไหน แต่ว่าในอินเทอร์เน็ตในช่อง YouTube ก็มีคนทดสอบอยู่เยอะนะครับ มันได้อยู่ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่านะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่า ซึ่ง ก็ถือว่าเร็วนะ หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ยในการเดินทางสมมติว่าเราจะไปต่างจังหวัดเนาะเที่ยวอย่างเงี้ยครับ วิ่งให้ปลอดภัยชมนกชมไม้ก็ประมาณ เก้าสิบ ร้อยนะครับ ประมาณนี้แหละ วิ่งอ่ะ มันก็ ถึงจุดหมายเหมือนกันครับ อาจจะมีใช้เวลามากกว่ารถที่มีขนาดใหญ่อยู่บ้างเล็กน้อย หรือปานกลางก็แล้วแต่ แต่ก็ถึงจุดหมายเหมือนกัน ที่สำคัญก็คือมันสบายกระเป๋า สบายกระเป๋าเรานะครับ เที่ยวแบบประหยัดประหยัดนะครับ แต่โดยส่วนตัวแล้ว ณ ตอนนี้เนื่องจากว่าอายุเรามากขึ้นแล้ว คงไม่เหมือนแต่ก่อนที่ผม เมื่อก่อนผมขี่ ซี บี สามร้อย เอฟ เนี่ยผมลากตั้งแต่แม่ฮ่องสอนยันจังหวัดน่านนะครับ เติมน้ำมันครั้งเดียวนะครับ แวะเติมน้ำมันครั้งเดียวเข้าห้องน้ำแล้วก็ซัดยาวเลยนะครับ ประมาณ แปดเก้า ชั่วโมง เดี๋ยวนี้ก็คงไม่ทำแล้วละครับ เพราะว่าเราก็แก่ตัวแล้วนะครับ อาจจะเที่ยวชิวๆชมนกชมไม้ไปนะครับ เพราะสำคัญก็คือการท่องเที่ยวด้วยมอเตอร์ไซค์ก็คือข้างทางแหละครับ ระหว่างทาง จุดหมายปลายทางเนี่ยมันก็มันก็คือจุดหมาย แต่ว่าความสุขจริงๆก็คือการอยู่ระหว่างทางนะครับ อ่า ตอนนี้ก็ไต่ระดับลงมาเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมครับ รถมันจะมี Engine Brake ขึ้นอยู่ตลอด วิ่งค่อยๆวิ่งลงมานะครับ มี Engine Brake อยู่ตลอด แล้วก็เราก็แตะเบรก ล้อหลังที่มี traction control เนี่ย เท่าที่ทราบมา เพราะว่าเขาเป็นรถที่กึ่งออฟโรดเนี่ย เวลาเราไปวิ่งทางดำเนี่ย เวลาเราจะเบรกแบบสไลด์นะครับ เบรกสไลด์เหมือนรถมอเตอร์คอร์ส เวลาเขาเบรกแล้วสไลด์เนี่ย ถ้ามันมี เอ บี เอส เนี่ย มันจะทำไม่ได้นะครับ เขาก็เลยตั้งใจว่าตัด เอ บี เอส ออกนะครับ แต่ว่ามีความปลอดภัยในส่วนของ traction control traction control ก็สามารถปิดได้นะครับ เปิดปิดได้ กรณีเราอยากจะขี่แบบซิ่งๆหน่อย แบบให้ล้อหลังฟรีปัดทิ้งหน่อย ปิดได้นะครับ traction control ปิดได้ นะอันนี้ก็คือภาพรวมของการใช้เจ้า ซี บี เอ่อ โทษนะครับ ไม่ใช่ ซี บี ครับ เจ้า เอ ดี วี หนึ่งหกศูนย์ นะครับ Honda เอ ดี วี หนึ่งร้อยหกสิบ พิกัด หนึ่งร้อยห้าสิบหกจุดห้า ซีซี มั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ส่วนเรื่องของ เอ่อ แรงอัด เอ่อ แรงบิดอะไรพวกนี้ก็ค้นหาใน Google ครับ เยอะแยะครับ ไปดูเลยนะครับ ผมดูแล้วไม่ใช่สาระครับ มันก็เป็นตัวเลขแค่ตัวเลขในการเปรียบเทียบว่าจะเอารุ่นนั้นรุ่นนี้นะครับ ตัวนี้ในคลาสนี้ก็จะมีในส่วนของถ้าเป็น ตัวเลือกยี่ห้ออื่นก็มี Yamaha นะครับ พวก เอ็น แม็กซ์ เครื่องก็ใกล้เคียงกันครับ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี เอ็น แม็กซ์ Aerox อะไรพวกนี้ครับ แต่ผมดูแล้วตัว Honda นี่มันเป็นรถที่ ถ้าเป็นรถยนต์ก็คล้ายๆกับพวกตระกูล Toyota นะครับ มันถึงเวลาที่เราจะเปลี่ยนมือเนี่ยมันราคามันไม่ตกมากนะครับ แต่ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นที่ไม่ใช่รถยี่ห้อตลาดเนี่ยเวลาจะเปลี่ยนมือนี่ก็ค่อนข้างลำบากนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงที่พระธาตุโทษโทษนะครับ ถึงที่อนุสาวรีย์ของท่านครูบาเจ้าศรีวิชัยนะครับ ก็ใกล้จะถึงทางลาดแล้วนะครับ จุดที่เราสตาร์ทเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวผมจะตัดภาพไป จะตัดคลิปนะครับ ตรงที่หน้ามอนะครับ อันนี้ลงมาเรื่อยๆนะครับ ขาขึ้นขาลงนะครับ ใช้เวลาประมาณรวมกันแล้ว ยี่สิบ ยี่สิบ กว่านาทีแค่นั้นเองครับ ขึ้นก็ขึ้นประมาณ สิบ ลงก็แค่ สิบ นะครับ แล้วก็ไปเที่ยวเที่ยว นะครับ โดยรวมถือว่าโอเคนะครับ ใช้ได้ อันนี้ก็ให้เป็นแชร์ข้อมูลนะครับสำหรับท่านที่มองอยู่นะครับ ที่กำลังสนใจอยู่นะครับ ก็ทำคลิปมาให้ดูว่า อ๋อ มันเป็นอย่างนี้ เผื่อท่านที่สนใจอยากจะมีรถตัวนี้มองมองอยู่ เป็นข้อมูลที่ท่านจะได้ตัดสินใจนะครับ เลือกว่า เอ๊ะ เราจะเอาตัวไหนดีนะ เจอเพื่อนด้วยนะครับ ตัวนี้ เอ ดี วี หนึ่งหกศูนย์ แต่ตัวนี้ เป็นสีพิเศษนะครับ เป็นสีกัปตันอเมริกาสีฟ้าตัวนี้จะแพงขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะครับ แต่เป็นโฉมใหม่ หนึ่งร้อยหกสิบ เหมือนกันนะครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมช่องหนุ่มสวนยางนะครับผม ก็จะลาไป สุดท้ายแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ